ต้นมะเดื่อฝรั่งที่แม็กแอบไปขโมยเจ้าอินดี้อินผักมา แล้วเจ้าอินดี้อินผักก็ขโมยกลับไป ทุกคนจำได้ไหมครับ แต่ในวันนี้แม็กแอบไปขโมยกลับมาแล้วครับ ขโมยกันไปก็ขโมยกันมางงไปหมด <laughs> นี่แหละนะ มิตรแท้ มิจฉาชีพของแท้เลยแหละ <laughs> ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยแปลงผักหญ้าขึ้นรกมากเลยครับ คนปลูกผักทำสวนจะรู้เลยว่าหน้าเนี้ยกำจัดยังไงก็ไม่หมด เป็นฤดูที่ขี้เกียจทำสวนมากที่สุดแล้วทุกคน วันนี้ก็จะถือโอกาสนะครับ มากำจัดหญ้าในสวนด้วย แล้วก็จะมีการรื้อต้นผักแก่ๆออก และที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะรีบเอาต้นมะเดื่อฝรั่งที่ขโมยมาจากบ้านอินดี้อินผักมาปลูก วันนี้แม็กก็จะปลูกมะเดื่อฝรั่งในวงบ่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามเรื่องขนาดวงบ่อมานะครับ ที่แม็กใช้เนี่ยจะเป็นขนาด 50 คูณ 60 ครับ บริเวณก้นบ่อนะครับแม็กจะใช้กระดาษลังที่เอาไปรองอุนจิน้องนกที่แม็กเลี้ยงครับ มีหลายคนเตือนว่าระวังเจอรากเน่านะ จะบอกว่าแม็กใช้กับต้นมะเดื่อฝรั่งทุกต้นเลยทุกคน แล้วทุกต้นเนี่ยก็โตเร็วมาก เอาจริงๆแม็กว่ามันขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยแหละเนาะ เสร็จแล้วแม็กก็จะตามด้วยกาบมะพร้าวสับไปอีกหนึ่งชั้นครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ดินโปร่งและระบายน้ำได้ดี แล้วแม็กก็จะโรยไตรโคเดอร์มานะครับลงไปก่อนในชั้นแรก ตัวนี้ก็จะเป็นชีวภัณฑ์นะครับป้องกันเชื้อราและโรครากเน่าได้ดีมาก แล้วแม็กก็จะใช้ดินใบก้ามปูหมัก ผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ตักดินทรายที่อยู่บริเวณแปลงผักนะครับมาผสมด้วย คือต้นมะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูกฟิกเนี่ยเขาชอบดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี แต่ดินนั้นก็ต้องมีกักเก็บความชื้นได้ด้วยนะครับ และในดินก็ต้องมีสารอาหารที่ครบและสมบูรณ์ จะทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งของเราเติบโตเร็วครับ ก่อนจะลงปลูกนะครับแม็กก็มีการขุดรูให้น้องนิดหน่อย เสร็จแล้วก็โรยด้วยไตรโคเดอร์มาอีกหนึ่งรอบครับ หลังจากนั้นก็นำน้องมะเดื่อฝรั่งลงปลูกได้เลยสำหรับต้นแรกที่แม็กลงปลูกนะครับจะเป็นสายพันธุ์โคนาเดีย และในวงบ่ออื่นๆนะครับแม็กก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันหมดเลยครับ และต้นต่อไปที่แม็กทำการปลูกนะครับก็คือน้องปีเตอร์ฮันนี่ครับ ส่วนอันนี้มีน้องๆถามมาครับ บอกว่าอยากให้พี่แม็กเนี่ยปลูกกะหล่ำดาว ปลูกมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้กินเลยแม้แต่ดาวเดียว สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับทุกคน วันนี้ก็เลยจะทำการถอนทิ้งครับ พอพื้นที่ตรงนี้แม็กจะเอามะเดื่อฝรั่งมาปลูกเพิ่ม และต้นที่ 3 ที่แม็กได้มาจากน้องอินดี้นะครับนั่นก็คือสายพันธุ์พานาซีครับ เห็นเขาว่าต้นนี้สายพันธุ์เทพเป็น rare item เลยนะ และต้นต่อไปครับสายพันธุ์โบจาซอสนัวครับต้นนี้แม็กอยากได้มาก เห็นเขารีวิวกันแล้วมันน่ากินน่ะ แล้วบริเวณหน้าดินนะครับแม็กจะปิดจบงานด้วยใบก้ามปูหมักครับเขามีแร่ธาตุอาหารที่ต้นมะเดื่อฝรั่งชอบมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่ทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งของแม็กเนี่ยโตเร็ว ไม่เชื่อทุกคนดูต้นนี้สิ ปลูกไปเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ผ่านมาแค่ 3 เดือนครับ ต้นโตเร็วและลูกดกมาก ใกล้จะได้กินลูกอีกแล้วครับทุกคน เห็นเวลาใครที่ปลูกพร้อมกับแม็กตั้งแต่แรกนะครับ ป่านนี้นะใกล้จะได้กินลูกเหมือนแม็กแล้ว และใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการปลูกลูกฟิกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ